เออ
อร่อยไหมอร่อยไหมหนู อร่อยไหมคะ
ช้อนสองอันสามอัน
อืม อ่ะแหม่มแหม่มแหม่ม
อาปากลูกอาปาก
อือหือโอ้ลืมผ้ากันเปื้อนหรือเปล่า เนาะ ไม่มีผ้ากันเปื้อนนะวันเนี้ย เดี๋ยวเลอะเนอะยายเนาะ
ไปดูดิ อ่ะ
อือหือป้อนให้ทันนะยาย ป้อนให้ทันนะจ๊ะ
อาปากสิคะ ปากกระต้อยเนี่ย เอาแล้ววะเอาแล้วเออ เออกินได้เลยเนอะ
เออกินได้ ฮ่า อร่อยอร่อยอร่อย อือหือ อือหือ
เออ แมลงวันเยอะจังเว้ยเฮ้ เอาลูกอ่ะ เนอะ เนอะ ให้ ห้ามอาปาก อาปากเร็วอาปาก อาปากค่ะ
เดี๋ยวยังเคี้ยวอยู่เปล่ายังเคี้ยวอันเก่าอยู่เปล่า อะไร
หนูยังเคี้ยวอยู่เหรอคะ ก็บดแหลกแล้วนั่นนะ
อืมแหลกแหลกมาก
อัน นี้นมไม่มีนะ
เอาอีกปะเอานมไหม
พอค่อยๆไปเรื่อยๆก่อน นะ ปาก
<laughs>
เข้าไปน้อยนึงเอาเคี้ยวไปก่อนลูกอุ้ย น้ำล่ะ น้ำอ่ะ แก้วสิแก้วน้ำไปไหน
เดี๋ยวเอาแก้วให้
ต้องแก้ว